ฉายไม่ใช่แค่เพื่อนสนิท แต่ฉายเป็นพี่สาวที่รักที่สุดในชีวิตของแพมเหมือนกัน ฉายจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆแพมตลอดเวลาแพมมีปัญหา แพมก็เหมือนกัน ไม่ว่าก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้ ก็จะอยู่ข้างๆฉายเหมือนเดิมค่ะ ฝากถึงพี่เจนะคะ แพมเชื่อใจว่าพี่เจจะรักและดูแลฉาย ไปด้วยความรักแบบที่พี่เจทำกับฉายตั้งแต่คบกันตั้งแต่แรกไม่เคยเปลี่ยน และสุดท้ายนี้ขอให้ชีวิตคู่ของพี่ทั้งสองมีความสุข เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจค่ะ
ตั้งแต่แรกที่รู้ว่าพี่ฉายคบกับพี่เจนะคะ หนูรู้สึกใจหายค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะหนูยังไม่รู้จักพี่เจดีพอ แต่พอหนูได้รู้จักพี่เจก็ได้รู้ว่าหนูไม่เหลือความรู้สึกนั้นอีกต่อไปแล้ว พี่เจเป็นผู้ชายที่ควรค่าแก่การรัก แล้วก็เป็นคนที่รักฉายจากใจจริงๆค่ะ ถึงแม้บางครั้งจะตีกันบ้าง แต่พี่เจก็จะเป็นคนที่คอยเสียสละอยู่เสมอ แล้วก็คอย support จันฉายค่ะ พี่เจฝากดูแลพี่ฉายด้วยนะคะ
พี่เจเรียกชื่อจันฉายให้ยาวที่สุดลมหายใจได้ไหม
จันฉาย
ยาวจริง
Some semblance of hope, or at least something to hold
ตั้งแต่คบกันมาเลยครับ เสมอต้นเสมอปลายครับ แล้วก็ อาจจะบ้องบ้องบ้างครับ ไม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับแต่เขาก็รักผมมากครับ
<laughs> อ๋ออันนี้สำคัญเลย
ครับผม ครับผม
ค่ะตั้งแต่แบบได้รู้จักเขาเขาเข้ามาในชีวิตนะคะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายค่ะ รู้สึกว่าเขาสามารถตายแทนเราได้เลย
อา
ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็จะเสียสละให้เราตลอดเห็นเราสำคัญแล้วก็พิเศษอยู่เสมอค่ะ
อื มอันนี้คือ
หนูเลยเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตค่ะ
อ๋อ
วันนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆ รักกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ถึงรักน้องหนูนะคะ ในวันที่น้องหนูไม่น่ารัก ขอบคุณค่ะ